สวัสดีค่ะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้เรามีบ้านแฝดโซนคลอง7นะคะธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีมาแนะนำค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้าน Discovery นะคะ ฟังก์ชันนะคะจะเป็นขนาด 34 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ใครที่ต้องการบ้านหลังใหญ่นะคะ ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่หลังนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ หมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่ในโครงการที่เงียบสงบนะคะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยโอเคมากๆเลยค่ะ เพราะมีรปภนะคะ รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ การเข้าออกนะคะ ต้องมีการแลกบัตรด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมฟังก์ชันด้านในกันค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ทางคุณเจ้าของบ้านนะคะ รีโนเวทได้อย่างสวยงามค่ะ และเน้นความสบายตานะคะ แล้วดูเป็นโมเดิร์นด้วยค่ะ ฝ้านะคะทำเป็นฝ้าหลุมค่ะ และมีโคมไฟนะคะ ประดับไว้ตรงกลางค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ถัดมานะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะ กว้างและแยกในส่วนของโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจนค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะ เดินลงมานะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นห้องใต้บันไดนะคะ ซึ่งเป็นห้องสามารถเก็บของได้ค่ะ แล้วก็เบรกเกอร์ไฟเนี่ยจะอยู่ในห้องนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยด้วยพื้นที่ 34 ตารางวาเนี่ยมุมใช้สอยของบ้านนะคะ เยอะมากๆค่ะ ประตูทางเข้านะคะ ก็เป็นบานสไลด์นะคะ เป็นโครเมียมสีดำ ถัดมานะคะโซนห้องครัวมีการทำบาร์เล็กๆให้ด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะ ห้องครัวเนี่ยมีการ built-in เคาน์เตอร์ค่ะ พร้อมกับติดตั้งพัดลมระบายอากาศค่ะ มีซิงค์ล้างจานนะคะ และด้านข้างสามารถเดินออกได้ค่ะ ติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำพร้อมใช้งานค่ะ ประตูเป็นบานสไลด์ หลังคานะคะ มีการทำเป็นโปร่งแสงค่ะ ซึ่งเอาไว้สำหรับคนที่ชอบตากผ้าหรือทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะจะพาขึ้นไปชมฟังก์ชันด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะจะมีขนาดทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องนอนซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะ ขนาดของห้องนะคะ สามารถตั้งเตียงไซส์ 6 ฟุตได้แบบสบายเลยค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ ชั้นบนหน้าต่างเนี่ยเป็นบานสไลด์ซึ่งเป็นบานสไลด์ใหญ่นะคะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะมีระเบียงนะคะ สามารถเปิดประตูออกไปรับลมเย็นๆได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ คุ้มกับราคามากจริงๆค่ะ เพราะบ้านหลังนี้นะคะ ทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยตั้งราคาขายอยู่เพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้ค่ะ หรือต้องการประเมินวงเงินนะคะ ว่าสามารถยื่นกู้ซื้อบ้านหลังนี้ได้หรือไม่ ใช้เอกสารเพียงแค่สลิปเงินเดือนนะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนล่าสุดแนบคู่กับเครดิตบูโรเท่านั้นเองค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิวรถตู้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรถโดยสารทั่วไปค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ คิดจะซื้อบ้านนึกถึงเรานะคะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะ บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ